พี่สิริมายังอ่ะ
มาแล้ว
โอเค
มาเดี๋ยวพี่ปังมาบอกกติกาพี่ปัง
ปังมาแล้ว
นี่
เออบอกบอกบอกกติกาพี่ปังบอกทีละคนบอกคนเดียวไปเลยลำบอก
ลำไป
พี่ปังกฎกติกานะครับ พี่ปังห้ามอุ้มศพเขาแล้วก็ตีนะครับ
เพื่อนเราด้วย
ศพเลยศพเราด้วยก็ห้าม
ศพเราด้วยศพเราด้วย
แล้วก็ห้ามปีนขอบนะครับ
ห้ามปีนขอบห้าม
เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้ว
โอ้
เออเออไม่ใช่
อุ้มชุบได้แต่ห้าม
อุ้มชุบอุ้มทิ้งได้พี่
มามาบูมอีกรอบหน่อยเว้ยบูมอีกรอบบูมอีกรอบหน่อย
มา
บูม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 
บูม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 
เขียวสวยเขียวสวยรวมรวมรวมเขียวสวย
ขอพี่ฮอตได้ครับพี่
วันนี้มีของอะไรใส่เต็มที่นะครับ
พี่จอยกระโดดให้หนูที
รู้ให้เขารู้ว่า KyoSuay ไม่ธรรมดาเว้ยเคสสู้ไม่สู้
สู้
เคสสู้ไม่สู้
สู้
เออแค่นั้นแหละมา
shouting shouting shouting
shouting เลยนะ shouting เลยนะ shouting เลยนะ
แผ บีจีนะแผนบีจีนะแผนบีจีเด้อแผนบีจีเด้อ
รางวัลไม่ได้โอเค
ไม้ตีตายปาก
ไม้หน้ากระดานไม้หน้ากระดาน
ไม้หน้ากระดานถ้าไม้วิ่งต่อหลัง
รีบรีบรีบ
โอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นจัง ตื่นเต้น
พี่เจนเจนชิวชิวชิว
ถึงถึงพี่จะ
อย่าลืม shouting นะ
หาตัวจับนะเดี๋ยวผม
คนที่
พยายามเดี๋ยวผมมองพี่
ไม่เริ่มคือคนหัวชมพูตรงกลางให้ฟังเขาดีๆนะ เริ่มก็คือเริ่มเลยนะครับ ทุกคน
โอเคฮะ
ว้ายว้าว้า
ไม่วนนะ
เฮ้ย
หาไม่วอนนะ
เลยปั๊บ
เค เอส พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอเคค่ะ อันนี้แข่งนับสองในสามไฟนะคะ
ครับผม
โอเคไฟที่หนึ่งนะคะ เริ่มค่ะ
เหมือนเนี่ยเลย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมหน่อยเฮ้ยรีบรีบวิ่งขึ้นดิเข้าไปรีบเข้าไปรีบเข้าไปช่วยเพื่อน
ไอหนึ่งไอหนึ่ง
หาตัวจับ
พ่อเร็วผมพ่อเร็วผม
ตายนั่นแหละตายตายตาย
อย่าลืมเรียกเรียกลำลำลำ
เจ็บตาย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 
จ่อยตาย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 
จะชุบจะชุบจะชุบ
ตายเยอะแตะหน่อยแตะหน่อยแตะหน่อย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายเยอะ
ผมโดดหน่อยผมโดดหน่อย
พี่ลี่พี่ลี่พี่อย่าปล่อยพี่ลี่
พี่พี่ไปไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เดี๋ยวอุ้มดีแลนเองเดี๋ยวอุ้มดีแลนเองไปเลยไปเลยไปเลย
ช้าไปนิด
ไม้ไม้ไม้ออก
ไอ้ลำเรียกกูลำเรียกกูสวยลำสวยสวยสวยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เพื่อนแค่นั้น
หมดแล้ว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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องปั๊มนะไม่ต้องปั๊มนะ
อ้าวชิบหาย
ให้นายกดีให้นายก
ไม่ทันแล้ว
แหกแหกปากอยู่คนเดียวกูขอโทษไอ้เหี้ย
ค้างเมื่อกี้
เดี๋ยวนายกดี
เอส
สวยเมื่อกี้
เหี้ย
ตัวทีพี่หวังไล่ไล่หยิบศพเขาอยู่เมื่อกี้
ไอ้หลำน้ำไม่ได้กูอ่ะ
พี่ก็ไอ้เหี้ยโทษโทษเมื่อกี้พี่ปิดไมค์อยู่กูตะโกนตั้งนานไอ้เหี้ย
เต็มไหมครับ
หยิบศพ
มีใครเล่นไม่เต็มไหม
เช็คอยู่ค่ะ
เต็มหมดไหมพูด
เต็มไหมเต็มไหมเต็มค่ะเต็ม
เต็ม
โอเคครับ
เต็มหมดครับ
วิ่งตามพี่เลยดีกว่า
ให้สุดเสียงไปเลยนะเว้ย
เอาให้เอาให้สุดๆไปเลยนะเว้ยเต็มครับ
เต็มครับเต็มครับ
เต็มเต็มเต็มครับ
ดูเพื่อนหน่อย
อย่าประมาทนะ อย่าประมาทนะ
พร้อมยังม่วงหลอยพร้อมยังคะพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะระวังนะม่วงหลอยพร้อมยัง
อย่าลืมเลี้ยงเลือดด้วยได้ไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเคค่ะไฟที่สองนะคะ
ลำไปกูนะ
ตรงตรง
ไปตรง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 
ไป
ดันเข้าไป
เออเล่นเล่นไปเล่น
ไปเล่นไปเล่นซ้ายหน่อยไปเล่นซ้ายหน่อยเคเอสไปเล่นซ้ายหน่อยเล่นซ้ายไปได้
โอ้ย
เลี้ยวซ้ายขวาเลี้ยวซ้ายขวา
พี่ตาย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 
กูหน่อยเล่นกูหน่อยตายมามามาเอาหน้า
ขอเพื่อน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 
ชุบแล้วเดี๋ยวเล่นชุบแล้ว
ครบลีอาครบลีอาครบลีอา
พี่ขอให้พี่ขอให้
ผมเกิดผมเกิดผมเกิดเล่นไป
หมดแล้วเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
พี่เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
เล่นปากไปเล่น
เล่นไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวตัดให้คนนึงเล่นไป
ไปเพื่อนตายเยอะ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 
ต้องลำเลย
ตายเยอะ เคเอสตัวเคเอสตัวขวาเคเอสตัวขวา
แป๊บนึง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 เดี๋ยวกันให้ครบครบอยู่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 
สบายเลยสบายเลยเคส
ตีเลยอย่ารอให้เขาตี
สวยสิริสวย
เลยเลยเออ
เคส
เข้าไปชุบ
แต่หน่อยเคสแต่หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวเวงเดี๋ยวเวง
เอาเลย ลุง
เล่นซีรีชิวชิว
ลุง
มาที่มาที่มาผมที่
ไปไปไป
เต้นเลย
ไปออกเลยออก
ออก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 แล้ว
เอา
ออกแล้ว
ไปชุบ
ไปเดี๋ยวชุบให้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 ไปไปชุบอยู่ชุบอยู่
สวย
ไม่ทันละชุบอยู่
หมดแล้วหมดแล้ว
เมื่อ เมื่อกี้เมื่อกี้ย้วยไม้ใช่ปะ
โยชุบอยู่พี่เมื่อกี้โยชุบอยู่
โอเคโอเค
แบบมันวิ่งหลอดไงมันมันมันต้องวิ่งบน
โอ้พี่ก็ว่าอยู่ทำไมหยุด
สวยมากสวยมาก
พี่ก็ว่าอยู่ว่าหยุดย้วยมาพี่ก็เลยตกใจ
ปั๊มแล้วไม่ต้องปั๊มแล้วเดี๋ยวให้
ผมวิ่งผมวิ่งวนชุบอยู่พี่มันหลอดมาขึ้นพอดีทำอะไรบ่ได้
โอเค
ไม้ออก
เอ้ยมีหาย
ไม่ไม่ไม่ลุงไม่ได้เล่นลุงเมื่อกี้หลอดมาขึ้น ผมชุบอยู่
สวยแล้วสวยแล้ว
เออชุบไม่ขึ้น
กันกระโดดได้นะตอน
จบแล้ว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 
จบแล้วจบแล้วจบ
แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ฮะ
โอเค จบแล้วครับสองในสามครับตอนนี้ก็ KyoSuay ชนะไปเนาะสองศูนย์ก็เดี๋ยวเดินกลับที่เดิมได้เลยครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปก็ได้
ขอบ
นู่นเลย
ขอโทษเขาด้วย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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะค่ะค่ะค่ะ
ออกทางไหนครับ
ครับ
ออกทางไหนครับ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
รอโหลดก่อนนะทุกคนแล้วค่อยกด enter ทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะปีนขึ้นมาเลยปีนขึ้นมาเลย
ปีนขึ้น
เชื่อมันปีนไม่ได้วะปีนไงวะ
ก็ปีนยังไงวะ
ต่อตัวได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเมลอนจะบอกให้ว่าเราจะขึ้นยังไงเราจะขึ้น
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.